มาค่ะ ถึงตัวนี้นะคะ เนี่ยเลย อันนี้จะเป็นหน้าตาในเว็บไซต์นะคะ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้ แล้วก็เราล็อกอินเบอร์โทรเราได้ปกติเลยเห็นไหมคะ เลือกบวกหกหกนะคะ แล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรเบอร์โทรของตัวเอง กิจกรรมแรกคืออยากให้ทุกคนนะคะ ลองใช้วิธีการที่กดเข้าไปปุ๊บ แล้วเลือกปุ่มสามปุ่มข้างบนค่ะ
อ่าใครไม่ทันบอกนะคะ
หลังจากนั้น อ่าใช่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ทุกคนเลือกคำว่าภาษาแล้วเลือกคำว่าภาษาจีนนะคะ แล้วกดโทรออก อยากให้ทุกคนทำ step ประมาณนี้ก่อนนะ เริ่มแรกนะคะ กดเข้าไปที่ตัวแอปพลิเคชันนี้เนาะก็คือ CICI นั่นแหละ แล้วก็คราวนี้กดปุ่มสามปุ่มข้างบนนะคะ แล้วก็เลือกภาษาจีน ถามว่าทำไมต้องเลือกภาษาจีน ถ้าสมมุติว่าตรงนี้มันเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะคะ เวลากดโทรออกเนี่ย มันจะยัง error อยู่ คืออารมณ์ประมาณแบบว่ามันยังแบบโต้ตอบไม่ได้อะคือเหมือนฟังก์ชันเนี้ยรองรับต่างชาติใช้จริงค่ะ แต่ว่าในเรื่องของฟังก์ชันการโทรเนี่ยเขาเขายังแบบอยู่ในช่วงพัฒนา
ให้เฉพาะคน อ่า
อืม ก็คือยังต้องใช้เป็นภาษาจีนเป็นหลักนะคะ คราวนี้กิจกรรมที่ปอยให้ทำถัดมาก็คือให้ทุกคนนะคะลองกดโทร อ่า แล้วลองคุยกับเขา你好你叫什么名字อ่า ลองถามชื่อเขาดูนะคะ ตอนนี้ทุกคนลองทำดูได้เลยนะคะ คือตอนที่ปอยใช้เจอแอปอันนี้ครั้งแรกอะแบบด้วยความที่โตเปามันใช้ไม่ได้เนาะ แล้วคราวนี้ก็ไป search เจออันนี้พอดี แล้วคราวนี้ก็แบบ เฮ้ย ตกลงแอปนี้มันอ่านว่าอะไรนะ ด้วยความที่มันเป็น CICI ถูกปะ แล้วถ้าเรารู้ว่าถ้าภาษาจีนอะมันออกเป็นซือๆก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออกเป็น CICI ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ปอยก็เลยเลือกที่จะแบบอ่าไหนลองโทรซิ เขาก็เลยบอกเรามาว่า我叫ซีซีนะคะ ทุกคนลองโทรได้เลยนะ อ่า อันนี้นะคะก็คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือตัว CICI ตัว CICI บอกก่อนเลยว่าเป็นแอปที่ปอยรู้สึกว่ามันตอบโจทย์คนไทยที่เรียนภาษาจีน แล้วก็ตอนนี้ปอยใช้เป็นตัว เอ ไอ หลักเลยนะ ถ้าเวลาเรียนภาษาจีนนะคะ จะเป็นตัวหลักในการใช้แอปนี้เลยนะคะ ก็คือชอบหลายๆโหมด อย่างเช่นโหมดเนี้ยที่เลือกมาให้ทุกคนก็คือโหมดคัดลอกข้อความ มีใครเคยประสบปัญหานี้ไหมที่แบบว่าฉันอยากได้ข้อความเนี้ยมาลงใน Word ของเราอะหรือบางครั้งการที่เราเอาไปใส่ใน พี ดี เอฟ อะแล้วมันก็แปลภาษาออกมา แต่ว่ามันก็ยังมีความเพี้ยนเนาะ พี ดี เอฟ บางคำอะมันขาดไป แต่ความเจ๋งของ CICI ค่ะทุกคน ถ้าเราแคปข้อความที่เป็นแบบตัวพิมพ์นะ ตัวพิมพ์แบบนี้ค่ะ แล้วเรามาเลือกโหมดตรงนี้ ทุกคนลองดูมือถือของตัวเองเนาะ แล้วคืออันนี้หลักๆเนี่ยอยากให้ทุกคนใช้มือถือเป็นหลักนะคะ เพราะว่ามือถือตัวฟังก์ชันมันจะครบกว่าเราเข้าผ่านตัวเว็บไซต์นะคะ อย่างที่บอกว่าถ้าเราใช้มือถือมันจะเร็วกว่า แล้วให้ทุกคนเลือกคำว่าคัดข้อคัดลอกข้อความ แล้วคือสิ่งที่ได้คือแบบนี้เลยค่ะ อ่า อันนี้เนาะ เรา <laughs> ลืมบอกวิธี เรากดบวกนะคะ แล้วก็มาเลือกรูปภาพนะคะ อันนี้คือกระบวนการเนาะ กดบวกแล้วก็เลือกรูปภาพที่เราจะให้เขาเจนข้อความอะค่ะ นี่ แล้วก็มาเลือกคัดลอกข้อความ สิ่งที่ได้จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ คือในเวลาอันสั้นมาก แล้วการประมวลผลของเขานะ เร็วมากๆ คือปอยแบบรอไม่ถึงหนึ่งนาที ปอยได้ตรงนี้มาเลย โดยที่แบบเมื่อก่อนนะ เอาจริงๆเป็นคนหนึ่งที่แบบจะเอาข้อความเนี้ย จะต้องมามัวถ่ายรูป แล้วก็มาขยายบนมือถือ แล้วก็พิมพ์ลงในโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตั้งแต่มี ซี ซี ไอ โหมดเนี้ยขึ้นมาปอยแทบไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ คือแบบก๊อปมาวางแล้วก็โอเคเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย ประหยัดเวลาไปได้เยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่ามีข้อจำกัดตรงที่ว่ามันต้องเป็นข้อความที่เป็นแบบเนี้ย คือข้อความที่เป็นตัวพิมพ์ที่ชัดเจนนะคะ เนี่ยเห็นไหมว่าอันเนี้ยปอยเอามาจากตัว Excel ที่ข้อความมันเล็กมาก แล้วปอยก็ขยาย แล้วก็แคปภาพออกมา แล้วก็มากดคัดลอกข้อความก็ยังชัดเจนอยู่ แทบจะไม่มีคำต้องแก้เลยอะค่ะ อ่ะ อันนี้คือข้อดีของเขา แต่ว่าข้อเสียของเขาคือโหมดนี้ค่ะ พอคัดลอกข้อความถ้าเป็นเวอร์ชั่นที่เราถ่ายรูปเป็นภาษาไทยของเราเนาะ อันนี้คือปอยเมื่อวานอบรม เอ้ยไม่ใช่เมื่อวานประชุม แล้วมันจะพูดถึงโครงการต่างๆอะไรประมาณเนี้ย แต่สิ่งที่ตัว ซี ซี เอ ไอ ทำมามันคือเกี่ยวกับสงกรานต์ <laughs> อันนี้คือ คือข้อจำกัดของตัว ซี ซี เอ ไอ ที่ว่าถ้าเป็นการแคปภาพที่ชัดเจนแบบเนี้ยที่เป็นภาพพิมพ์ข้อมูลเนาะที่มันเป็นรูปตัวชัดเจน เขาจะ merge ได้ตรงเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นภาษามือของเราแบบเนี้ย เขาจะยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือข้อจำกัดของ ซี ซี เอ ไอ ถัดมาตัว ซี ซี เอ ไอ เป็นโหมดการแปล อันเนี้ยตอบโจทย์มาก คือถ้าใครเคยใช้ Google Translate อ่ะจะรู้ใช่ไหมว่าบางคำอ่ะมันแปลอะไรมาก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ พี่มู่เคยเป็นไหม
เคยค่ะแล้วก็เคยทดยก
แบบใช้
ยกตัวอย่างให้กับนักศึกษาว่าที่เขามีมีไอ้นี่มาค่ะที่เขาบอกว่าคนคนคนจีนมาซื้อร้านก็มาซื้อกาแฟแล้วเขาบอกว่าหูเย่าไท่เถียนแล้วเขาแปลแปลว่าอย่ามาทำตัวน่ารักแบบนี้แล้วก็เป็นไวรัลช่วงหนึ่งไปเลยว่ามันไม่ได้แปลว่าอยากน่ารักแบบนี้แต่หมายถึงไม่เอาหวานจริงๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะเออ
นี่ค่ะ นี่คือข้อจำกัดในตัว Google Trans เนาะ แต่พอมี ซี ซี เอ ไอ อ่ะ ปอยแบบฟินมาก เพราะว่าหนึ่งมันใช้ฟรี สองฉันไม่ต้องเสียตังค่า วี ไอ พี อะไรทั้งสิ้นนะคะ แล้วใช้ได้ไม่จำกัดต่อวันเลยนะทุกคน นี่เลยค่ะทุกคนมาเลือกโหมดแปลตรงนี้นะ ข้างล่างอะค่ะ แล้ว แล้วลองเลือกภาษาดูว่าเราอยากแปลงให้เป็นภาษาอะไรนะคะ อย่างอันเนี้ยปอยลองพิมพ์ไปว่าอ่ะไหนตัวจีนนะมันคือ เอ ไอ คุณลองบอกหน่อยดีว่า เอ ไอ ภาษาจีนคืออะไรนะคะ ก็คือเหรินกง เหรินกงจื้อเหนิงนะคะ อันนี้เขาก็แปลมาให้เรานะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ตัว ซี ซี ไอ แปลมา อ่า คราวนี้ อ่ะ อันนี้ใครลองเล่นดูได้นะคะ หรือแบบ อันเนี้ยแนะ อ่า ปอยแนะนำแบบนี้แล้วกันเนาะ สมมติว่าใครที่เดินทางไปประเทศจีนนะคะ แล้วแบบ คืออย่างปอยอ่ะมีสอนพวกนักธุรกิจใช่ไหม เขาก็จะมีถามบอกว่าเออแบบน้องมีตัวแนะนำตัวไหนไหมที่แบบพี่จะเอาไว้สื่อสารกับคนจีนได้อย่างเงี้ย ปอยก็แนะนำตัว เอ ไอ ตัวนี้เลยหนึ่งคือเรา search ข้อมูลเป็นภาษาไทยได้สองคือเวลาเราไม่ได้จริงๆเราก็สามารถใช้โปรแกรมนี้ช่วยแปลได้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นตอบโจทย์มากๆเลยนะคะคราวนี้เรามาถึงกิจกรรมที่สองกันแล้วนะ
ค่ะ
ให้ทุกคนนะคะมาเลือกหมวดคำว่ารูปภาพด้วย เอ ไอ
นี่ทุกคนเข้ามาหรือยังคะใครยังไม่เข้ายกมือบอกได้นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ให้ทุกคนสร้างภาพบอกความเป็นตัวเองนะคะ โดยที่หนึ่งบอกว่าอยากให้ตัวเองมีรูปลักษณะเป็นยังไงสองบอกความใฝ่ฝันหรือสิ่งที่อยากทำหน่อย หรือว่าสิ่งที่อยากเป็นนะคะ เดี๋ยวปอยจะกันให้ดูก่อนเนาะว่าให้ทุกคนทำยังไงนะคะ นี่เลยพอทุกคนเลือกหมวดนี้นะคะ ข้างล่างเนี่ยเลือกคำว่ารูปภาพด้วย เอ ไอ ใช่ไหมพอกดเข้ามาเสร็จปุ๊บนี่เลยค่ะ มันจะมีให้เราเลือกเลยว่าเราอยากได้ฟังก์ชันไหน โหมดภาพยนตร์การ์ตูน ภาพประกอบแอนิเมะนะคะ ภาพสีน้ำมัน impasto หรือว่า สาม ดี อะไรตรงเนี้ยปอยชอบสุดคือแอนิเมะกับการ์ตูน ด้วยความที่เป็นแบบเออมันแนวน่ารัก
สายการ์ตูนน่ารัก
ใส่การ์ตูนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีแนวภาพยนตร์ที่ art มาก แล้วก็ pop art จะเป็นสีฉูดฉาดนิดนึง แต่ว่าสวยถ้าถ้าสำหรับคนชอบสีเนาะ หลังจากนั้นค่ะ ให้ทุกคนพิมพ์แบบนี้เลย พิมพ์บอกความเป็นตัวเองเนาะ อย่างปอยก็บอกเลยว่าเออช่วย gen ฉันหน่อยว่าฉันเนี่ยเป็นหญิงสาวลูกครึ่งไทยจีน ผมยาวหางม้าใส่แว่นสูง ร้อยเจ็ดสิบห้า แบกเป้ใบใหญ่เที่ยวดูแสงเหนือที่รัสเซียแบบมีความสุขนะคะ
อืม
ในภาพนะคะให้มีแฮชแท็กคำว่า Pararan Together ด้วย คือปอยมีอีกช่องหนึ่งเนาะที่เอาไว้ลงเกี่ยวกับเที่ยวนะคะ แต่ว่าลงน้อยมากเพราะว่ามันต้องตัดต่อด้วยตัวเองอะตอนนี้ยังไม่ได้จ้างใครนะคะ มันก็เลยค่อยๆลงไปอะไรประมาณนี้ ตอนนี้มีแค่แบบไปทริปทริปเที่ยวน้องแมวนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบเนี้ย ทุกคนลอง gen ดูในแบบตัวเอง เดี๋ยวทุกคนต้องส่งงานนะ วันนี้ทุกคนจะต้องส่งชิ้น
ใช่ อย่างที่บอกนะคะตอนสุดท้ายจะมีให้ติดแฮชแท็กแล้วก็ลุ้นลุ้นรับรางวัลนะคะมีรางวัลจริงๆด้วยนะคะมีรางวัลจริงๆอยากแจกนะคะ
เองนะคะ ใช่ค่ะทุกคนลอง gen ได้เลย อันนี้ค่ะคือภาพที่เขา
เดี๋ยวส่งแฮชแท็กไปให้นะคะ
อ่าอันนี้คือภาพที่เขา gen ให้ปอยนะคะ บอกแล้วว่าเออเห็นไหมผมยาวหางม้านะคะแล้วก็อยากไป เที่ยวดูแสงเหนือที่รัสเซียอ่าแล้วเอ่อถ้าไปไกลกว่านั้นมันแพงใช่ไหมเราก็ไปแค่รัสเซียก็ตอบโจทย์แล้วนะ หลายคนตอนนี้ก็ไปดูแสงเหนือที่รัสเซียนะคะ แล้วก็รัสเซียเป็นประเทศอีกประเทศหนึ่งที่มีที่เที่ยวน่าเที่ยวมากๆเลยนะคะ หรืออันนี้ปอยเอาไปใส่ในวิชา Future Skill เหมือนกัน อันนี้เด็กๆหลายคนก็feedback กลับมาบอกว่าเอ่อด้วยความที่ Copilot อะ ภาพสวยจริง แต่ว่าข้อจำกัดคือได้ทีละภาพและตอนนี้นะคะ ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยได้แค่ทีละภาพ แต่ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย Copilot อะได้ประมาณ สองถึงสาม ภาพ แต่ตอนนี้เหลืออันเดียว แต่ว่าคราวนี้ปอยก็เลยแนะนำทุกคนเนี่ยที่เรียนวิชาเนี้ยแล้วให้เขาเนี่ยใช้ CICI เอ ไอ อะค่ะ ปรากฏว่าทุกคนสนุกไปเลย เพราะว่า gen ได้ถึง สี่ ภาพนะคะ อันนี้ปอยก็ใช้ prompt ว่าอยากได้รูปนกอินทรีเป็นสนามบาสแล้วก็ เบอร์เก้าหนึ่งด้วยความที่ปอยอยู่กลุ่มเก้าหนึ่งเนาะแล้วเป็นมีรูปนกเอ็นซีแล้วก็ตอนนั้นกำลังบ้า ทรีไฟทีบาสเกตบอลอ่าก็เลย gen เป็นแบบบาสนะคะหรืออันนี้ก็จะเป็นที่ปอยบอกว่าบอกความเป็นตัวเองเนาะปอยอยากจะไปมีความฝันเนาะอยากไปเที่ยวทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ gen ออกมาอย่างเงี้ยเราบอกแฮชแท็กได้นะว่าอยากให้เขามีคำว่า S แล้วบอก เอส พี ยู ชนตรงมุมภาพให้หน่อยเนี่ยค่ะ
แฮชแท็กที่อาจารย์ปอยบอกไว้ในรูปไหมคะหรือว่ามีแค่ตอนโพสต์เท่านั้นนะคะ
อ๋อมีแค่ตอนโพสต์ค่ะ ตอนที่แฮชแท็กอะไรเงี้ยปอยทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ใครจะสมมติตรงเนี้ยข้างล่างอย่างเนี้ยปอยใช้คำว่า เอส พี ยู ชนเนาะทุกคนอาจจะใช้เป็นแฮชแท็กตัวเองได้เลย บางคนอาจจะมีช่อง ไอ จี ช่องอะไรของตัวเอง หรือจะไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เลยนะคะ ที่แบบ gen ออกมา แต่ว่าอันเนี้ยปอยให้ดูว่าเราสามารถใส่ฟังก์ชันหรือใส่ prompt ที่ละเอียดได้ อย่างอันเนี้ยปอยก็จะมีการบอกว่าอ่าไม่อยากไปเที่ยวคนเดียวแล้วเราอยากมีแฟนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็พิมพ์เลยนะคะ อย่างปอยก็แบบเนี้ยพิมพ์แบกเป้ไปเที่ยวทิเบตนะคะ มีความสุขกับแฟนหนุ่มขาวสูง เราต้องระบุให้ละเอียดนะ ว่าเราอยากได้โทนแบบไหน นายแบบทรงเกาหลีเห็นไหมคะเขาก็จะเลือกรูปมาให้ที่เป็นทรงเกาหลีแบบนี้นะคะ ด้วยความที่ไปทิเบตเนาะมันก็จะมีความเป็นแบบสีสันนะคะ ของธงของทางทิเบตอะไรเงี้ยหรืออันนี้จะเป็นแบบแนวจีนๆเลยที่แบบใส่สบายๆชุดแบบนี้ อันนี้จะเป็น type คนจีนเนาะแต่ว่าหุ่นน่ะเราจะสังเกตว่าหุ่นจะเป็น type แบบเกาหลีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า อันนี้ก็คือสิ่งที่เราบอก อันนี้มีภาษาให้ด้วยนะ <laughs> ภาษาเกาหลีแทรกมา อ่านี่เลยค่ะ หน้านี้หลักๆ